พี่จูน ขนมเนี้ยอร่อยมากเลยนะนี่พี่ลองชิมดูสิ
ไม่ชิมอ่ะ โห แล้วทำไมกินเลอะเทอะขนาดนี้เนี่ยใครจะไปกินลงวะ
เลอะเหรองั้นเดี๋ยวหนูทิชชู่แป๊บนึงหนูฝากพี่ถือหน่อยสิ
ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พฤติกรรมต่างๆ ที่พี่จูนเคยบอกว่าชอบ เคยบอกว่าน่ารัก มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พี่จูนรู้สึกรำคาญ
พี่จูน เราเลิกกันเถอะ
มันบ้าอะไรอีกเนี่ยโม
พี่จูน เดินช้าๆหน่อยสิหนูเดินตามพี่ไม่ทันแล้วเนี่ย
ขาสั้นแล้วหัดเดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม
นี่พี่ก็หนูใส่ส้นสูงมามันเดินไม่ค่อยสะดวกอ่ะ
แล้วใครใช้ให้ใส่ส้นสูงมาล่ะ
พี่จูนทำไมเดินช้าจังเลยเนี่ย
ก็ พี่เดินตามเป็ดน้อยอยู่ไง
เป็ดน้อย ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
ก็หนูไงครับเป็ดน้อย
นี่อย่าบอกนะว่าพี่คิดว่าหนูขาสั้นน่ะ
เปล่าซะหน่อยพี่ว่าหนูเนี่ยน่ารักดุกดิกเหมือนเป็ดน้อยต่างหากเลย พี่ก็เลยอยากจะอยู่กับหนูไปนานๆเลยนะ นานเท่าที่จะนานได้เลย
ขอให้จริงเถอะ ไปได้แล้ว
โม เสร็จหรือยัง ไปกันได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอลอนผมอีกข้างหนึ่งก่อน
นี่จะแต่งอะไรนักหนาฮะ ไปเจอเพื่อนก็มีแต่กลุ่มเดิมๆเขารู้หมดแล้วว่าหนูเนี่ยเป็นแฟนพี่
นี่พี่ยิ่งพี่เนี่ยไปเจอเพื่อนกลุ่มเดิมหนูเนี่ยก็ต้องสวยกว่าเดิมสิ พี่เนี่ยจะได้ไม่ขายหน้าเพื่อนไงอีกอย่างเพื่อนของพี่เนี่ยจะได้อิจฉาพี่ไงที่มีแฟนสวยอ่ะใช่ไหม
ทำเพื่ออะไรเนี่ยเสียเวลาว่ะ งั้นพี่ไปก่อนนะนั่งวินตามมาแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิพี่จูน ตอนนี้เพิ่งห้าโมงเองนะงานเริ่มหนึ่งทุ่มไม่ใช่หรออีกอย่างร้านอาหารที่เราจะไปกันเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆนี้เองอะ
ที่รักครับ เขาแต่งตัวเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บนึงนะคะตอนนี้ยังเลือกกระเป๋าไม่ได้เลยค่ะ
ที่รักครับ ไม่ต้องรีบหรอกนะครับยังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าจะถึงเวลานัด
หนูแต่งตัวนานมากเลยพี่จะไม่โกรธหนูใช่ไหม
ไม่โกรธครับ พี่เข้าใจเนี่ยหนูแต่งให้สวยๆเลยนะดีซะอีกเพื่อนพี่เนี่ยเขาจะได้อิจฉาไงว่าพี่เนี่ยทำไมถึงมีแฟนสวยขนาดนี้พี่ก็จะได้หน้าไปด้วยไง
งั้นช่วยหนูเลือกหน่อยสิคะใบไหนดี
พี่ว่าใบนี้ก็สวยนะ
ใบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
จูนไหวไหมเนี่ย
สวยครับ
ค่อยๆนะคะ อุ๊ยเดินดีๆนี่เธอฝากดูแลพี่จูนให้ดีด้วยนะ
อืม
พี่จูนไหนพี่บอกว่างานเลี้ยงไม่มีผู้หญิงไงแล้วแฟนเก่าพี่มาส่งพี่ได้ยังไงอะ
ใครจะไปรู้วะพี่ไม่ได้เรียกมันมาซะหน่อย
พี่จูน ถ้าพี่บอกหนูตั้งแต่แรกว่ามีผู้หญิงด้วยอะหนูคงจะรู้สึกดีมากกว่านี้ป่ะพี่จะโกหกหนูทำไมอะ
ก็รู้ไงว่าถ้าบอกไปแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไง ก็เลยไม่อยากบอก บอกไปเนี่ยก็ไม่เคยฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นแหละจะไปไหนก็ไปได้ปะ นี่หนู หนูยังไม่หายโกรธพี่อีกเหรอ หายโกรธผมเถอะนะผมสัญญานะว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้ามีเนตรไปด้วยผมจะรีบกลับเลย
โอ้ย
นี่โม โมรู้ไหมว่าพี่น่ะชอบหน้าตอนโมโกรธมากเลยนะ มันดูเหมือนตุดเป็ดดีอะ
นี่พี่จูน
พี่ล้อเล่นนะครับ นี่พี่สัญญานะครับ ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่จะทำให้หนูเนี่ยโกรธน้อยลง หรือว่า ถ้าพี่ทำให้หนูงอนอีกเนี่ยหนูอยากกินอะไรพี่จะพาหนูไปกินหมดเลยโอเคไหม
นี่ พี่พูดเองนะ
สาบานครับ อืมเห็นแกกินนะเราเนี่ย
บ้าไปได้แล้ว
ล้อเล่นนะ
ใช่สิ ตอนรักกันเนี่ยอะไรๆมันก็หวานไปหมดอะใกล้กันเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ แต่ตอนเนี้ยแค่หนูหายใจใกล้ๆพี่เนี่ยพี่ก็รำคาญหนูไปหมดอะ
ก็ใช่ไง เมื่อก่อนเนี่ยโมยังเด็กทำอะไรก็น่ารักไปหมด เราดูสภาพตัวเองตอนนี้สิ แก่จนจะโลงโลงอยู่แล้วยังทำตัวแอ๊บแบ๊วอยู่ได้คิดว่ามันน่ารักมากเหรอ ปัญญาอ่อนมากกว่า
ความรักเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่อายุหรอกนะ แต่เป็นเพราะตอนนี้เนี่ยพี่ไม่ได้รักหนูแล้วต่างหากอะ
ไม่รักนั่นเหรอ ถ้าไม่รักเนี่ย ผมจะแต่งงานกับคุณทำไมอย่างนี้เง่าได้ไหม
ตลกจังเลยนะ พฤติกรรมของพี่ตอนนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วป่ะว่าพี่เนี่ยไม่ได้รักหนูแล้วอะ พี่เลิกโกหกตัวเองสักทีเถอะ พี่หมดรักหนูแล้ว เมื่อหนูจะพูดอะไรเนี่ยพี่ก็เบื่อหนูไปหมด ให้หนู take care พี่ดีแค่ไหน พี่ก็รำคาญหนู ไม่ว่าหนูจะบอกคิดถึงพี่ ออดอ้อนพี่ เอาอกเอาใจพี่ พี่ก็หาว่าหนูไปวุ่นวายในชีวิตพี่
นี่โม เราแต่งงานกันมาตั้งหลายปีแล้วนะ ยังงอนแบบไร้เหตุผลแบบนี้ได้ไหม เปลี่ยนตัวเองเพื่อผมบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ไปกันได้แล้ว
ใช่ เราต้องรีบไปกันแล้วล่ะ หนูฝากพี่เอาขยะชิ้นนี้ไปทิ้งให้ด้วยแล้วกันนะ เราจบกันแค่นี้เถอะ
โมจะไปไหนอะโม โม
ความรักไม่เคยเปลี่ยนคุณค่า เวลาไม่เคยเปลี่ยนใคร คนต่างหากที่เปลี่ยนไป
ขับรถดีๆนะคะคุณ
ครับ
คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาได้ไงอ่ะ
ขวัญลืมกระเป๋านี่ ขวัญ คุณลืมกระเป๋าไว้อะผมเอากระเป๋ามาให้
คุณ
หรือว่าจะอาบน้ำอยู่ งั้นผมไว้หน้าห้องนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นมันรถขวัญนี่
ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย จะร้องทำไมวะ ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยกันหรอก เงียบ
แกเป็นใครเนี่ย แกจับฉันมาทำไมอ่ะ ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยฉันสิ ปล่อย ปล่อยฉัน แกเป็นใครอ่ะ แกจับฉันมาทำไมอ่ะ
จับมาทำไมเหรอ ก็มาจัดการ
ไม่นะ
เฮ้ย คุณเป็นอะไรไหมครับเออเขาเป็นใครอะทำไมถึงจับคุณไว้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โม
นี่โม แกคิดว่าไอ้อาร์ตเนี่ย มันจะทำสำเร็จไหม
จะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวก็รู้กันแต่ถ้าเกิดว่ามันทำพลาดขึ้นมาแล้วก็มันเจอดีแน่ อะไรของแกเนี่ย
ทำไม ตกใจมากเลยเหรอที่เห็นหน้าพี่
นี่ พี่พูดอะไรของพี่นะฮะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็พวกแกเนี่ย สั่งคนมาจัดการพี่ไง ทำไมถึงได้อำมหิตแบบนี้ฮะ
นี่ ก็แค่มันไปสั่งสอนพี่แค่นิดหน่อยเอง ไม่ได้กะให้ถึงตายซะหน่อย จะเดือดร้อนทำไมนะฮะ
เดือดร้อนทำไมน่ะหรอ ถ้าเกิดว่าแฟนพี่มาช่วยไว้ไม่ทันเนี่ย พวกเธอคงจะนั่งฉลองกัน คงจะสะใจมากเลยใช่ไหมนี่ทำแบบนี้กันทำไมเนี่ย
ทำไมอะเหรอ ก็พวกเราเกลียดพี่ไง ตอนที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่เนี่ย ก็รักพี่มากกว่า พอท่านเสียไป ย่าเขารักพี่มากกว่า ทั้งๆที่เราเนี่ยเป็นลูกแท้ๆด้วยซ้ำแต่พี่เนี่ยแค่ลูกเก็บมาเลี้ยง
แบงค์มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
อยากรู้มากใช่ไหมเหตุผลอะ พวกเราสามคนพี่น้องเนี่ยรู้ทันพี่หรอกนะ พี่เนี่ยคิดจะฮุบสมบัติของคุณย่าไว้คนเดียวใช่ไหม พวกเราสามคนก็หลานแท้ๆของคุณย่าเหมือนกัน สมบัติทุกอย่าง พี่จะไม่มีทางได้สักอย่าง แล้ววันเปิดพินัยกรรมเนี่ย จะต้องไม่มีพี่อยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ฟังนะ พี่ไม่เคยคิดจะแย่งอะไรจากพวกเธอเลย
ไม่คิดจะแย่งก็ไม่ได้แปลว่าไม่อยากได้แล้วพี่ทำตัวประจบคุณย่าพี่ทำไปเพื่ออะไร
อ๋อ นี่ในสมองของพวกเธอเนี่ยคิดแค่เรื่องสมบัติเหรอฮะ
นี่ถ้าพี่แน่จริงเนี่ยพี่ก็สละสิทธิ์สิ เห็นไหมล่ะพี่ก็อยากได้สมบัติเหมือนกัน
พี่จะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ว่าพวกเธอเนี่ย ได้สมบัติทั้งหมดไปครอบครอง พวกเธอก็ไม่มีความสุขหรอกนะ เพราะพวกเธอมันโลภ จิตใจต่ำช้าอำมหิต ต่อให้จะรวยล้นฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้รับความจริงใจจากใครหรอก
คุณ เราไปนะครับ อย่าอยู่ในบ้านที่ไม่มีความสุขแบบนี้เลย ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยแยกสมบัติกันเอง
ฉันรู้นะว่าฉันเนี่ยเป็นแค่เด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง ไม่ได้คิดจะเทียบกับพวกเธอด้วยซ้ำอ่ะ แต่อย่างน้อย วันนี้ฉันก็ได้รู้ว่าถึงแม้ว่าฉันไม่ได้รวยเนี่ย ฉันก็มีจิตใจที่สะอาดกว่าพวกเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปฉันจะไม่ทน และคำว่าพี่น้องของเราเนี่ยฉันขอตัดขาดแค่วันนี้
ไปนะครับ
ดีไปซะได้ก็ดีวันเปิดพินัยกรรมเนี่ยเดี๋ยวได้รู้กันแน่
ไปไกลๆชิวชิว พี่พี่พี่คุณทนายมาแล้วเชิญครับ
เชิญค่ะ
แล้วนี่คุณขวัญยังไม่มาเหรอครับ
นี่คุณทนายจะไปสนใจทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิคะคุณทนาย คือจริงๆแล้วเนี่ยทายาททางสายเลือดก็มีแค่พวกเราสามคนพี่น้องนะคะ ส่วนคนอื่นนะมันก็แค่คนนอกอะค่ะ แต่ฉันว่าคุณทนายเนี่ยรีบเข้าเรื่องดีกว่านะคะ
ถ้าคุณขวัญไม่มาเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เพราะในพินัยกรรมได้เขียนไว้ว่า จะคืนทรัพย์สินทุกอย่างให้กับคุณขวัญนะครับ
ขึ้น
คุณทนายคะ นี่หมายความว่ายังไงเหรอคะ
คือที่จริงแล้วเนี่ย คุณขวัญไม่ใช่เด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงนะครับ แต่ว่าทรัพย์สินทุกอย่างรวมถึงบ้านที่พวกคุณอยู่เนี่ยเป็นของพ่อแม่ของคุณขวัญครับ
นี่คุณทนายสรุปมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
คืออย่างนี้ครับ แม่ของคุณขวัญเนี่ยเสียไปตั้งแต่แกยังเด็ก ส่วนพ่อของแกเนี่ยก็โชคร้ายนะครับสุขภาพไม่ดี ท่านก็เลยยกทรัพย์สินทุกอย่าง ให้กับพ่อแม่ของคุณ เพื่อเป็นการแลกกับการดูแลคุณขวัญนะครับ
อะไรนะคะคุณทนาย
เพราะแบบนี้แหละครับ มันเป็นเหตุผลที่พ่อแม่ของพวกคุณเนี่ยเอ็นดูคุณขวัญมากๆ แถมก่อนที่พวกท่านจะจากไปเนี่ย พวกท่านก็ได้ทำพินัยกรรมเพื่อยกทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยคืนให้กับคุณขวัญครับ
นี่ทุกคน เราเรียกไปตามหาพี่ขวัญกันเถอะ
นี่ทำเข้าขนาดนั้นเนี่ยแกคิดเขาจะปล่อยเราไปเหรอ เพราะพี่ไม่ใช่เหรอ
ผมพี่นั่นแหละเป็นคนต้นเรื่องเลย
เพราะฉันที่ไหนกันล่ะเพราะแกนั่นแหละโม
ทุกคนครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
พวกแกนี่แหละ
นี่ก่อนที่จะมาเถียงกันเนี่ยช่วยกันคิดก่อนดีไหมว่าจะไปนอนที่ไหนอะฮะ
คุณ ลืมเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นที่นี่ เราไปเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะครับ
คุณคะ ฉันเนี่ยควรจะจดจำเรื่องดีของที่นี่สิคะ อย่างน้อย คุณลุงคุณป้า แล้วก็คุณย่าเนี่ย ท่านก็รักฉันมาก